ครับวันนี้เราจะไปยามโลกครับนู่นครับ
ดูครับ
แต่ว่าเราขี่รถซีวิกไปครับ
ไม่มีไม่มีไปจะไปย่าโมครับ นี่ครับโกครับ อยากครับนี่ครับ เราจะไปครับนี่ ไปโยงงครับไปไอ้นี่
ไปนา
ว้าไปอย่างครับ
ไปนาครับ
นี่ไปอย่างครับ
ไปนาครับ
ยกโป้ ถามเด้อ
ไปโลโบครับ ไปโลโบครับ
เอาว่าไปไทยไทยข้าวครับว่าไป
ค่ะครับ
ว่าไป
พยายามปลาครับ นี่ครับพยายามครับ
เห็นควายครับ
นี่ครับ
ว่าไปว่าไปเลย
นี่ครับ ผมครับ นี่ครับครับ
ว่าแล้วกันนะวันข้าวครับ
แย่เลยก็ไป
วันยกโป้ ว่ายกโป้ ข้าวสวยจังเลย
ว่าไปว่าไปวันนี้จะไป
สวยสวยกว่าเราจริงๆเลยนะเนี่ย
วันนี้ไปนาครับยามรอบนา
ยามรอบครับ ดูสิ
ไม่อยากถือ
ขึ้นทาง
ไม่อยาก
ว่านี่ยกว่า
ว่าไปข้าวเยอะแยะเลย
ข้าวเยอะแยะเลย
จะตำลา
ว่ายกโป้
เอาตำลา
ว่ายกโป้
เอ็มควายครับ นี่ครับ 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 ไอครับ นี่ครับนี่ครับ
ไม่ผมนะ
นี่ครับ นี่นี่นี่ นี่ครับนี่
เด้อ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 ควายเนี่ยระวังนะ
เข้าไป
ดูครับมันนี้นี่คือตัวตัว หญิงหญิงไฟ ไฟไฟเวียครับ
ควายเอง
ไปลูก
มามัน
มันดูน้ำสิน้ำไหลไปตามทางเลยอะ
เข้าไป
ดูสิเรามาอย่างไกลแล้วนะเนี่ย
ใช่หัวรถกัน
ดูต้นไม้นี้สิใหญ่จังเลยนะ ใหญ่จังเลยนะเนี่ย ดูสิ ต้นไม้นี้มันหมดเลย ตกลงเราเราเลี้ยวซ้ายหรือตรง น้ำไหลมาตามทางเลยเนี่ย พูดลงมาไกลเลยว้ายกโป้ ว้ายยกโป้ โอ้ต้นไม้นี้ใหญ่กว่าคนอีกนะเนี่ย ทีนี้เราตกลงเลี้ยวซ้ายหายหายอะไรตรงกันวางตรงนี้ ข้าว ข้าวนี้สวยจังเลยอ่ะ ต้นไม้นี้อยู่ตรงไหนนี่
มาเช็ดไป
มาลงมาแล้ว
มาลงมาบ้าน
สวัสดีครับวันนี้เราจะมายามรอบครับนี่ครับ
นี่ครับปลาครับ จะไปดูครับ
นี่ปลาตัวหนึ่งมาพอดีเลย
ไล่ดู
ผมได้
มาลงมา
ได้เหลือง
เดี๋ยว
โอเค
ว่าถือปลาน้องให้ลูก หาปลาน้ำน้องให้น้องลงมา มาลงมาลงมา ไปถือ
ตายไปละ ปักคนนึง
พยายามนะ
หรือเปล่า
จับขึ้นเลย ถือวะ ไม่ถูก
ไม่ถูก
ย่างไป ถือปะ
ก็ถือ
ถือไป
ไหน
ไม่ไม่ไม่ถือ
ไม่มอถือ
แบบเรียกพอ
ถือวะยกขึ้นมายกขึ้นถูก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 เอาขึ้นมาเร็วๆ
ถือ ถือถือของทางอ่ะ
โอ้ถือเยอะแยะเลย
โอ้โหเยอะแยะมากเลยครับเห็นแล้ว
ถูกปลาเยอะแยะเลยเนาะ มา มา
ยังไม่มีปลาอยู่ด้วย
อืมเอาเอาถุงออกเปิดปากถุง
พยายามบอกว่าไม่มีปลา
มาเปิดปากถุง เปิดถุง
นี่นี่อย่าเปิดใช้แล้ว พยายามฉันบอกว่าไม่มีปลาอยู่ด้วย
ฉันสั่งได้สิ
ยาซื้อเองเลย
เออเออเออ
ยามหายาซื้อเอง
เปิดมันกล่องมันต้องแบบนั้นเลยสิ
แล้วไม่เบิดไป
ยังอีกแค่สองตัว
ไหน
อีกตัวนึง
ตัวนึง
ถือไปเอาถือ
เสร็จ
ถือถือเสียงนะเดี๋ยวจะพาไป จับ
จับตรงไหน
แล้วครับ
เออให้น้องจับ เดี๋ยว
หนักปะ
ยังไม่เข้าใจอ่ะ
เดี๋ยวพาว
เมื่อไหร่จะวิ่งขึ้นไปกัน
ไปอีกไหมเห็นไหมมันหันหัวซ้ายหัว เฮ้ย
นี่
ครับงู
โอ้ โอ้
งู
งูตาย
โอ้ใจ
งูตายไปเดิน
ไปเดิน
ไปเลย
เอาเอายกขึ้นดู
ขึ้นดู
ไม่ถูก
ไม่ถูก
มา
เอาลงไว้ ไป
ไปก่อนแต่ทำให้บน
เฮ้ย
แต่ได้ยินเสียง
นี่ถือตัวหนึ่ง
แต่แต่ว่าตัว
เอาขึ้นนะ ยกก็พี่ไหมยกก็พี่ ยกก็พี่เลยถือก็พี่วิน ยกมาว่านยกมา เอามา
ไปไปไปดูสองตัวแล้วครับ
นี่
นี่
นี
ไม่มี่จะปออะไรอยู่
ปลาช่อนสองตัว
ไม่ใช่อะไร ไม่แหลมไม่แหลมเครื่องออกไว้แท้ มันหัวไปตั้งไหนวะ
เอามาถือ
ว่านะถือนี่ ข้างหลัง
อีกหลังหนึ่ง อันนี้ไม่ถูก ถูกวะ เอามา เอาพี่เอาไหมพี่ โอ้นี่ถือหลายตัวอยู่นี่ นี่ว่านี่ว่าตัวหนึ่งอ่ะว่าหลังหนึ่งว่า ว่านะมา ว่านะมาเอาตัวนั้นยกขึ้น ไปย่าง
สวัสดีครับ วันนี้เรายามล่าเสือครับฝากกดติดตามด้วยนะครับตั้งใจอะไรตามที่ต่อไปนะ สวัสดีครับบ๊ายบายฮัลโหล
ใช่ ใช่เจ
ไปก่อนละ
ไหนยกปลาได้ปลาเท่าไหร่ไหน อ่าไปขึ้นรถ
แต่ว่าปลาปลาดุกตัวหนึ่ง
ไปกัน ก็เลยครับ วันหนึ่งเดี๋ยวค่อยมา
หลุดไปแล้ว ครับ
ไปขึ้นรถ ไอ้วินจับถุงปลาให้น้องเนี่ย นั่นไหมจับถุงปลาให้น้องเนี่ย
วินวินวิน
โดน
แหละ
ไอ้คอยไปบนติด โอ้ยมัน
แล้วขึ้น
ก็ได้ยินก็ยิงยิงยิง
เมื่อไหร่
ยิง
เอา
นี่มายามรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปต่อไปครับ กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์บอกด้วยนะเนี่ยยามรอบเนี่ย
วานเว้า วานเว้า วานเว้า
ก็ฟังคนแค่นี้วันนี้ไปย่างรอบนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ วันนี้ยามรอบเสร็จแล้วครับ
จะปลาโค้ยไงอ่ะ
นี่ครับปลา ปลาดูปลาสิ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแต่อะไรกับพี่ต่อไปนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่ครับเราได้ปลาแล้วครับ
ยังจะคือเองเหรอ ถ้าลูกอ่ะ
เอา ไป บอกไป
ได้ไปไปยาไปยาครับ
อืมบอกไป
ใช่แล้วครับเฮ้ยผมได้ปลาแล้วครับนี่
เนี่ยครับก็เลย
แบบนี้ครับ
ไหนครับ
นี
นี่ค่รับโอเค
ไอ้เราเว้าไปเว้าน้ำ
ครับ วันนี้
เว้าน้ำ นั่งดีๆ
ครับวันนี้วันนี้เราจะไปท่องเที่ยว บอกบอกครับ